สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ไม้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ เป็นทนสิทธิ์ มีฤทธิ์ในตัว มีอยู่ด้วยกันหลายชนิดค่ะ หนึ่งในนั้นคือไม้ที่มีชื่อว่า ไม้พญาท้าวเอว ไม้พญาท้าวเอวมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆ เรียกว่าขบเขี้ยว หรือสลักเขี้ยว ลักษณะของต้นพญาท้าวเอว จัดเป็นไม้เถาเลื้อยพาดพันไปบนต้นไม้อื่น ตามลำต้นมีหนามแหลมโค้ง พอแก่แล้วหนามจะโค้งเข้าหาลำต้นในลักษณะที่หนามไปล็อกลำต้นไว้ ไม้ชนิดนี้พบมากทางแถบตะวันตก อย่างกาญจนบุรี ตาก หรือพม่า มีลักษณะที่เห็นได้ชัดก็คือ ข้อเกี่ยวสำหรับไว้ยึดลำต้นของมันกับต้นไม้อื่นๆ ข้อเกี่ยวของไม้เถาชนิดนี้เป็นที่มาของชื่อ เพราะหากเราตัดลำต้นออกมาข้อหนึ่ง ตรงข้อเกี่ยวของมันจะมีลักษณะเหมือนคนกำลังเท้าเอว จึงเรียกไม้ชนิดนี้ว่า ไม้พญาท้าวเอว ทางภาคใต้ก็มีไม้ชนิดนี้เช่นกันค่ะ แต่ว่าจะเรียกชื่อว่าไม้ขบเขี้ยว เพราะว่าขอเกี่ยวของไม้เถาชนิดนี้ คล้ายกับเขี้ยวงู มีตำนานเล่าถึงไม้ชนิดนี้นะคะ เป็นตำนานพื้นบ้าน เป็นนิทานพื้นบ้านเกี่ยวกับไม้พญาท้าวเอวก็คือ ไม้นี้มีเทวดารักษา เป็นไม้ที่ขึ้นอยู่ข้างๆอาสมพระฤาษีตาไฟ วันหนึ่งพระฤาษีท่านจะลองฤทธิ์ของตน ด้วยการลืมตาที่สาม พระฤาษีประกาศไปทั่วป่าอาณาเขตว่า อย่าเข้ามาขวางข้างหน้าเวลาที่ท่านลืมตาที่สาม เพราะว่าจะมีไฟบรรลัยกันพุ่งออกมา ใครอยู่ข้างหน้าจะไหม้กลายเป็นจุน พอถึงเวลาที่พระฤาษีตาไฟลืมตาขึ้น เทพยดาที่รักษาไม้พญาท้าวเอว ก็เข้ามาขวางหน้าดู เรียกว่าลองฤทธิ์กับองค์ฤาษีนั่นเอง และก็ยังสามารถทนอยู่ได้ไม่เป็นอันตรายใดๆ พระฤาษีชมว่าเก่งแล้วก็พอใจเป็นอันมาก จึงตั้งใจสอนวิชาให้ เป็นที่มาว่าทำไมไม้พญาท้าวเอวจึงมีฤทธิ์มาก คนโบราณกล่าวถึงสรรพคุณสำคัญไว้ว่า ดีทางการเคี่ยวงาอสรพิษ และใช้คาดเอวไม่ให้ปวดเมื่อย วิธีการใช้นั้นจะต้องนำไม้เท้าเอวไปแช่ในน้ำให้เปียกชุ่มก่อน ให้ยางภายในหรือว่าตัวยาของไม้ซึมออกมา จากนั้นจึงประคบเข้าที่บริเวณปวดเมื่อย ไม่นานก็จะหาย ส่วนสรรพคุณอื่นๆของพญาท้าวเอวคือ ลำต้นใช้ฝนกับเหล้าทารักษาแผลในปาก หากปวดฟันหรือว่าเป็นรำมะนาด ให้ใช้เหล้าเป็นกระสาย นำมาฝนแล้วทาบริเวณที่ปวด อาการก็จะทุเลาลง หรือหากถูกสัตว์มีพิษกัดต่อย ให้ใช้น้ำมะนาวหรือว่าน้ำซาวข้าวเป็นกระสาย แล้วเอาลำต้นของว่านนี้มาฝน นำไปปิดที่แผลจะช่วยบรรเทาปวดได้ ตำรับยาพื้นบ้านก็จะใช้ลำต้นนำมาฝนกับน้ำปูนใส ใช้กินเป็นยาแก้อาการท้องเดิน ทางด้านความเชื่อ ไม้พญาท้าวเอว ถือเป็นของทนสิทธิ์ชนิดหนึ่ง เป็นของที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถือเป็นของอาถรรพ์หายาก เป็นเครื่องรางที่ธรรมชาติสร้างมา ขลังแบบไม่ต้องปลุกเสก เป็นที่นิยมของคนในสมัยโบราณ มีไว้พกติดตัว มีคุณด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาด และเชื่อกันว่าสามารถป้องกันภัยต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นกันเขี้ยว กันงา กันสัตว์มีพิษต่างๆ ใครที่ได้ครอบครอง หรือนำไปทำเป็นประคำห้อยคอ หรือคาดเอว จะเป็นผู้ที่มีอำนาจบารมี ผู้อื่นเกรงกลัว ศัตรูไม่กล้าคิดร้าย หากใครที่เคยใช้หรือว่ามีประสบการณ์การใช้ไม้ชนิดนี้ ก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ